โรงเรียนบ้านหนองโพ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 12 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2481 บนพื้นที่ 25 ไร่ 90 ตารางวา ตั้งอยู่บ้านหนองโพ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองโพ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีหมู่บ้านในเขตบริการ 3 หมู่บ้าน คือ 1. บ้านหนองโพหมู่ที่ 1 2. บ้านโพสีเจริญหมู่ที่ 7 และ 3. บ้านโพเงินหมู่ที่ 10 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 8 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านหนองโพ มีวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการโรงเรียนคือ เป็นหน่วยงานจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกด้าน พัฒนาโดยครูมืออาชีพ ให้นักเรียนมีความรู้ เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข มีความเป็นสากล สามารถใช้เทคโนโลยีสืบค้นวิทยาการสมัยใหม่ ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยยึดคุณธรรมนำความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการมีส่วนร่วมของชุมชน และท้องถิ่นอย่างยั่งยืน คำขวัญที่ให้นักเรียนยึดถือปฏิบัติร่วมกัน อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวคือ นักเรียนเป็นคนดี มีความรอบรู้ อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ปรัชญาของโรงเรียน วิชชาจะธัมโม ชนะตังวิเนติ วิชาการเป็นเลิศ ประเสริฐคุณธรรม นำชุมชนพัฒนา สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินและสีขาว ปีการศึกษา 2562 โรงเรียนบ้านหนองโพ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 147 คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน 31 คน นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 116 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการทวีสิทธิจันทร์ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 การกำหนดนโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้วิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้ข้อมูลตามสภาพจริงมากำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ จัดโครงการการบริหาร กำหนดมาตรฐานสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพผู้เรียน ที่สะท้อนคุณภาพความสำเร็จอย่างชัดเจน และเป็นรูปธรรม โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม กำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน ให้บุคลากรของสถานศึกษาและผู้เรียนร่วมรับผิดชอบ ดำเนินงานตามที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในโรงเรียน รวมทั้งผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม จัดทำแผนปฏิบัติการโครงการ มีระบบประกันคุณภาพภายใน จัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ และมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง เพื่อนำไปพัฒนาในปีการศึกษาต่อไป ด้านที่ 2 การบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ โครงการ ครูมีหลักสูตร มีแผนการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ที่นำไปสู่กระบวนการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สามารถวัดผลประเมินการเรียนรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ด้านที่ 3 การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำคำสั่งมอบหมายงาน การบริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ จัดทำระบบการบัญชี การเงินพัสดุ ให้เป็นระบบอย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการจัดแหล่งเรียนรู้ และจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และพัฒนาองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง พัฒนาศักยภาพผู้เรียน โดยใช้กระบวนการ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ด้านอาคารสถานที่ มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่น่าเรียน อาคารเรียนอาคารประกอบ มีความปลอดภัย ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน น้ำ ไฟฟ้า มีความพร้อม ห้องเรียนประดับตกแต่งสวยงาม มีสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัย จัดมุมความรู้ต่างๆอย่างหลากหลาย ให้เอื้อต่อการเรียนการสอน วัสดุครุภัณฑ์ อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน การบริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการรู้สภาพและความต้องการของนักเรียนแต่ละบุคคล และส่งเสริมกิจกรรมของนักเรียน เพื่อพัฒนาความรู้และศักยภาพของนักเรียน เช่น กิจกรรมน้องไหว้พี่ พี่ไหว้น้อง กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ ประชุมผู้ปกครอง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของนักเรียน เยี่ยมชมชั้นเรียนของนักเรียน จัดกิจกรรมเปิดรั้วโรงเรียน Open House การมอบเงินทุนการศึกษา เด็กนักเรียนยากจนพิเศษ โรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด รณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลาย การพัฒนาหมู่บ้านให้เป็นหมู่บ้านน่าอยู่ ชุมชนน่ามอง ตามนโยบายของทางจังหวัด ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทำให้ได้รับการชมเชยจากชุมชนเป็นอย่างดียิ่ง ทำให้นักเรียนได้เกิดความรักในท้องถิ่นของตนเอง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมผู้เรียน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาความสามารถของผู้เรียน เช่น ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียน การจัดกิจกรรมกีฬากลุ่มเครือข่าย ให้เหมาะสมตามความแตกต่างระหว่างบุคคล สามารถค้นพบและพัฒนาศักยภาพของตน เสริมสร้างทักษะชีวิต วุฒิภาวะทางอารมณ์ พัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ด้านที่ 4 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ นายทวีสิทธิจันทร์ เป็นผู้มีกิจกรรม มีแผนงานที่พัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความจำเป็นและความต้องการ มีการเข้ารับการอบรม เข้าร่วมประชุม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับคณะผู้บริหาร และเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นายทวีสิทธิจันทร์ ได้รับมอบหมายจากกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 12 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ดังนี้ 1. เป็นกรรมการและเลขานุการกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 12 2. เป็นกรรมการนิเทศกำกับติดตาม การจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 3. เป็นคณะกรรมการจัดงานวันครูประจำปี 2562 ของอำเภอนาเชือก 4. โรงเรียนบ้านหนองโพ เป็นสนามสอบ การทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2562 เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2563 5. โรงเรียนบ้านหนองโพ เป็นสนามแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 12 เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2562 ตอนที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายทวีสิทธิจันทร์ เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ผลที่ได้จากการจัดการเรียนรู้ และได้รับรางวัลต่างๆ ในการเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการมีดังนี้ ผลงานด้านสถานศึกษา ผลการทดสอบการอ่านการเขียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2562 ได้อันดับที่ 43 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2561 ได้อันดับที่ 43 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2562 ได้อันดับที่ 2 ของกลุ่มเครือข่าย ได้อันดับที่ 15 ของสำนักงานเขต ปีการศึกษา 2561 ได้อันดับที่ 6 ของสำนักงานเขต และเด็กชายพิพัฒน์พงษ์น้อยบุตร สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผลงานด้านบุคลากร 1. นายทวีสิทธิจันทร์ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม โครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี พ.ศ. 2562 ประเภทผู้บริหารดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดมหาสารคาม 2. นางสาวกฤษณาสิริเทียนทัน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม โครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี 2562 ประเภทครูดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม 3. นายศิริศักดิ์ปิตาทสา ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม โครงการคนดีศรีมหาสารคาม ประจำปี 2562 ประเภทครูดีเด่น จากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดมหาสารคาม 4. นางสาวกฤษณาสิริเทียนทัน ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง ชั้นป.1 ถึงป.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ 5. นายศิริศักดิ์ปิตตาทสา ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการแข่งขันทักษะทางคณิตศาสตร์ ครั้งที่ 25 ประจำปีการศึกษา 2562 ณ โรงเรียนวาปีปทุม ผลงานด้านนักเรียน เด็กหญิงอุศนีประทุมแสง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากล ประเภทหญิง ชั้นป .1 ถึงป .6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามมีดังนี้ 1. ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทหญิง ชั้นป .1 ถึงป .6 2. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทชาย ป .1 ถึงป .6 3. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ชั้นป .4 ถึง 6 4. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ระดับชั้นป .4 ถึง 6 5. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นป .1 ถึง 3 6. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดเพลงคุณธรรม ระดับชั้นป .4 ถึง 6 7. ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 8. ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันศิลป์สร้างสรรค์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6
โรงเรียนบ้านหนองโพ ขอขอบคุณค่ะ
โรงเรียนบ้านหนองโพ โรงเรียนดีที่พวกเราภาคภูมิใจ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ